สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch Why Channel
Watch My Channel
กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction รายการ Piano and I ถูกต้องจ้า
Piano and I ใช่
และวันนี้ถึงคิวของเติ้ล First One
เติ้ล First One ดูโอสุดปังที่กำลังมาแรงประสานเสียงเป๊ะอย่างกับรู้ใจ <laughs> ชอบชื่ออ่ะ
ชื่อคลิปคือชงมาก
<laughs> ใช่ชอบมาก
เธอ
เขินว่ะทุกคน
มันไม่ไหวอ่ะ
จริงมันก็มีเหตุการณ์ต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงนี้ ก่อนที่เราจะได้แบบกว่าที่เราจะได้มาดู
มาที่เราอัดคลิปเนี้ย
ใช่
มันมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย
ญี่ปุ่นเอ่ยนะ
อยู่คนเดียวสบาย ดี
<laughs> อยู่คนเดียวสบายใจกว่าว่าสั้นเป็นไงล่ะสมน้ำหน้า แต่ว่าตอนนี้เขาดีกันแล้วค่ะทุกคน
เขาจะไปสวิต
เกี่ยวกงเกี่ยวก้อยอะไรก็ไม่รู้เขินปวดหัวไปหมดอะบอกเลย
จริง
เออ มาเดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนใช่
แต่เรามาดูนี้กันนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
Playlist Exclusive for Member จ้า
และยังมีปุ่ม Super Thanks นะครับผมกดให้กำลังใจพวกเราได้นะ
ครับผม
ไปดูกันเลยครับ
เลย โอ้ยรักแรกพบเหรอ
โอ้ย โอ้ย รักแรกพบ
ใช่ไหมเพราะว่ามันคือ
ใช่ ใช่
<laughs>
มีจริงหรือ
โห
รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง
โหเสียงเฟิร์ส
แค่แรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจา
โหพี่เติ้ลหล่อมาก แล้วน้องเฟิร์สน่ารักมาก
ไม่ทัก
จริงวันนี้เฟิร์สผมแบบ
ไม่ทาย ไม่รู
อันนี้น่าจะถ่ายสักพักนึงแล้วเลยเพราะว่าตอนนี้น้องผมดำ
้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน ไม่มีทาง เรื่องเพ้อฝันความผูกพันยังง่ายได้
ชอบเพลงนี้มาก
รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยาย
มีอยู่จริงในนิยาย
หนังสือนิทานเพลงรักจางวาง เก็บความฝัน แต่วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจมันเดือดมันร้อนจะทรมา
ทำไมต้องมองหน้ากันอ่ะ
น ราวกับโดนมนต์แม่มดสะกดพลันนาทีนั้น
แล้วเขาสู้ตากันมากเอาจริงนะ
ฉันรัก
จริง
คู่เนี้ย
เธอทันใด
ไม่ขงไม่เขินเลยเหรอวะ
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่
นี่อะไรประสานคือเลิศมากเลยเนาะ
ใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจ นว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง
นี่เราหน้ายิ้มมากร้องเพลง
มีเหตุผล กว่าจะรักใครสักคนไม่ง่ายได้ เรื่องลึกซึ้งความอ่อนบางของหัวใจ ว่าเขาเป็นใคร มาถึงเมื่อไหร ไม่มีทางจะเข้าใจมันได้เลย วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นเดือดร้อนฉันทรมา
โอ
น้ ราวกับโดนมนต์แม่มดสะกดพลันนาทีนั้นฉันรักเธอทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้น หัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป
เขิน
ได้พบจึงเข้าใจ รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่
โอ้ ว้าว
ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง
โอ้ สุดยอด
มีอยู่จริง ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง
สุดยอด smooth มากครับ
โอ้ย
เย้
ว้า
ว้
ว
ว้าว
าว
It's like very start right now.
เบกกิ้งทาวมาอีกแล้ว
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเติ้ล First One นะครับโอ้
เย
สวัสดีครับผม
ครับสวัส้ดีครับสวัสดีครับพี่โอ
โอ้ว้าว ว้าว
ว้าว
Oh my god เราได้เจอกันแล้ว
สักทีครับผมขอบคุณมาก
ครับผมเราได้เจอกันแล้วครับ เชื่อไหมครับว่านี่คือ มีคนเขียนมาหาผมเยอะมากพี่โตคะ อยากเจอ
พี่โตไวมากเหมือนกัน
เติ้ล First One กับ Piano and I
โอ้โห
มากๆเขียนมาเยอะมากๆแล้วก็
พี่โตไวมาก
เรานัดกันแบบแป๊บเดียวแล้วเจอกันเลยขอบคุณ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ขอบคุณแล้วขอบคุณดูมันดิด้วยนะครับที่อุตส่าห์หาคิวรู้ว่ายุ่งมากเพลินวันเดือนนี้พี่ก็ถ่ายวันเดียวแล้วเผอิญมัน ได้กันพอดีเจอกันพอดีเลย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่โตมากๆครับ
ขอบคุณพี่โตมากๆเหมือนกันครับผม
ยินดีมากรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยจริงๆโอ้ผมอยากพูดก่อนเลยคือมันแบบ
โอ้
เราสองคนเคย
ขอเสียงนี้หน่อย
พูดกันตลอดว่าอยากมา Piano and I ของพี่โตมากคือมันเป็นเหมือนแบบหนึ่งในความฝันของเราเลยก็ได้เราเคยเห็นพี่โตเล่นกับศิลปินท่านอื่นๆบนแบบคอนเสิร์ตบนเวทีแล้วเรา
สุดยอดมากลูก
ฝันว่าแบบสักวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสไปเล่นกับพี่โตบนเวทีบ้างแล้ววันนี้เราก็ได้มาเล่นในรายการแล้วขอบคุณพี่โตมากที่ชวนพวกเราสองคนมา
ว้าว
ยินดีครับ
ครับผมสำหรับผมก็เหมือนกันครับผมแบบเห็นพี่โตแบบว่าดูรายการพี่โตมาตลอดก็คิดเหมือนกันว่าแบบสักวันหนึ่งแบบอยากมาร้องกับพี่โตจังเลยอะไรเงี้ยเราแบบเราจะพอมีโอกาสนั้นบ้างไหมอะไรเงี้ยเราพอแบบวันนี้มันมาถึงก็แบบ
น่ารัก
มันดีใจจนแบบว่าพูดอะไรไม่ค่อยออกเลย
ไม่เป็นไรวันนี้พูดอะไรไม่ออกพูดแค่
เก่งมาก
ว้าว
ว้าว
เออ
อะไร
yes
พูดอะไรไม่ออกเราพูดแค่นี้ออกนะครับเราพูดแค่นี้ออกดีใจเหมือนกันดีใจเหมือนกัน
ว้าว yes ครับผม
และที่เซอร์ไพรส์คือ พอเขาอยู่ด้วยกันคู่กันอ่ะเขาร้องเพลงได้แล้วเขาร้องประสานกันได้ด้วยซึ่งมันเป็น vibe ที่ดีมากมันทำให้แบบ มันเป็นสีสันเลยนะว่าโอ๊ยเล่นกับเปียโนด้วยแล้วก็มีประสานด้วย
ประสาทดีมากจริง
พี่ก็ว้าวไปด้วยเลย
ว้าวขอบคุณครับผม
ใช่ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้คิวเขาแน่นมากจนแบบคุณรู้ไหมว่า เขาเมื่อถ่ายรายการผมตอนนี้เขามีถ่าย MV ต่อไปถึงตี 4จริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้ฟ้องว่าคิวเขาผมคือเขา
โห
คิวเขาแน่นมากๆตอนนี้คือดีใจแบบรู้สึกไงบ้างกับการกระแสการตอบรับของเราในณวันนี้
โอ้ก็ดีใจแหละครับเราก็รู้สึกว่ามันแบบมันเกินคาดพวกเรามากๆอะไรเงี้ยเราไม่แบบเราไม่คิดว่าเราแบบจะมีวันนี้ได้ครับผม
เก่งมากเลยครับ
จริงๆสำหรับผมก็เหมือนกันจริงๆผม นึกภาพไม่ออกเลยว่าแบบ จะมีวันนี้แบบแล้วมันมาถึงเร็วมากอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบชอบในเสียงร้องของพวกเราสองคนเงี้ยเรายิ่งวันนี้ได้มาร้องกับเปียโนของพี่โตที่แบบเพราะมากๆคือ
มาก
คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ
เพราะ วันนี้ก็เพราะเดี๋ยวคนก็จะดูวันนี้รู้สึกโอ้โหเพราะจังอะไรเงี้ยคนก็จะเซอร์ไพรส์แล้วผมว่า
ๆขอบคุณครับผม
ซึ่งสองคนนี้นะครับ เขาจะมีซิงเกิลเดี่ยวซึ่ง ทุกอย่างเนื่องจากคิวเรากระทันหันทันด่วนมากนะครับ
ครับผม
เราถ่ายกันวันนี้ตอนทุ่มหนึ่งเมื่อวานตอน 2 ทุ่ม
เพิ่งปล่อยเพลง
นะครับเขาคนหนึ่งเพิ่งปล่อยเพลงอีกคนหนึ่งเพลงเพิ่งเลยนะ
เพิ่งเพลงเพิ่งได้เมื่อกี้เลยยังไม่ได้ mix ด้วยครับผม
เพิ่งส่งมานะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลย
เอ็นดู
ครับผม
เล่นเลยไหมล่ะเล่นเลยไหมล่ะเล่นเพื่อแนะนำเพลงเดี่ยวกว่า
เล่นเลย
เทปนี้จะ on ผมเชื่อว่าคุณได้รับกระแส feedback ที่ดีมากจากแฟนเพลงแล้วแต่วันนี้เราเล่นเลยแล้วกันเราเล่นแบบเนี่ย
ครับผม
เยี่ยม
คนนึงเพลงเพิ่งปล่อยคนนึงเพลงยัง mix ไม่เสร็จเลย
ว้าว
ครับผม
เพิ่งเปิดให้ฟังเมื่อกี้แบบเอาเลยครับ
เก่งอะ
เพลงเดี่ยวชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่าเวทมนต์ครับ
พี่โตต้องมีแบบความสามารถในการแบบทำเลย
ของผมชื่อเพลงว่าจากฝันครับผมอาจจะมีมั่วเนื้อไปบ้างแต่ว่า
โอ้ย
ไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่ายังไม่มีใครได้ฟัง
น่ารักอ่ะ
ครับผม ใช่ครับผม
วันนี้มาฟังซิงเกิลเดี่ยวของทั้งสองคนครับ
ว้าว
เว้ยเลิศอ่ะ
พักดื่มน้ำก่อนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับน้ำแร่ 60 Degree นะครับอยู่กับรายการเราประจำเลยนะครับ
เยี่ยม
นุ่มลื่นคอรสชาติดีและธาตุสูงนะครับที่สำคัญ Keep the Cap นะครับเปิดและฝาไม่หายไปไหนนะครับเป็นรายแรกในเมืองไทยที่ใช้ฝานี้นะครับหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับหรือออนไลน์ได้เดี๋ยวผมขึ้นช่องทางไว้ให้นะครับ
เขินเลยอ่ะเขินแต่ยังไม่ได้ฟังอ่ะ
บอกเลยว่าน่าจะแตกเยอะเนี่ย
ลุยครับ
ตื่นเต้นนะนั่นน่ะสองคนเลยโห เวทมนต์ เรามันเข้ากับเปียโนเนาะ พี่โตทำทุกอย่างได้สุดยอดมาก
นี่คือเรื่องจริงหรือเปล่า
โอ้
นี่เราแค่ฝันไปใช่ไหม
แล้วประสานเก่งอ่ะลูก
ทำไมเธอต้องมองตากันตลอดเวลา
เกิดอะไร ในใจ
ชอบอ่ะ
ทุกครั้งที่ได้ใกล้กัน เผลอ ยิ้มไปคนเดียว เผลอ คิดไปมากมาย อยากอยู่ตรงนี้เรื่อยไป หัวใจไม่เป็นของฉันไม่รู้เป็นวันใด ใจฉันให้ลอยไป มาทำให้หัวใจไม่เป็นเหมือนใคร ไม่เป็นตัวเองแค่ได้อยู่ใกล้
โหย
เธอ นี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า
โอ
อื้ ม
แล้วพี่โตเล่นโดยไม่ต้องดูโน้ตดูอะไรคือเก่งมากนะ
ใช่รักหรือเปล่า
เหมือนแบบถ้าสมมติฟังแค่แบบแป๊บเดียวแล้วมาอัดเลยอ่ะ
จริง
นี่เรียกว่ารัก ใช่หรือเปล่า
ยายน้องมาก เงย ว้าว แล้วแบบยังไม่ได้มิกแต่พี่โตสามารถอ่ะ เก่งมาก อัครศิลปินเวอร์
อาจจะเคยเป็นคนที่ฝันไว้ในใจ และจะเป็นเช่นไรคนที่เป็นของฉันมีรักที่เคยฝัน แต่ว่าฉันยังไม่เคยเข้าใจ เหมือนเธอ เดินออกมาจากความฝันที่มันเคยเป็นแค่ภาพเลือนราง คนที่ทำให้ความจริงเจอกับความฝัน คนที่อยู่ในหัวใจคือเธอเท่านั้นใช่เธอที่รอที่ใจเฝ้ารอที่ฉันเคยต้องการ คนที่เคียงข้างกันไปไม่ใช่แค่ฝัน มันชัดเจนในหัวใจว่าเธอเท่านั้นใช่เธอที่รอแค่เธอก็พอจากวันนี้ฉันขอมีเพียงแค่เธอ
เขินวะ จะหักนิ้วตัวเองแหละ
ใช่เธอที่รอแค่เธอก็พอ จากวันนี้ฉันขอมีเพียงแค่ เธอ
เฮ้ย
เขิน โอ้พี่โตเก่งมาก
จริง เลิศ ว้าว
ว้า
ว้าว
ว ว้าว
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 ไม่น่าเชื่อนี่บอกแล้วว่าสดวันนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่าเพลงนอกจากปล่อยมาสดแล้ว เพลงนึงยัง mix ไม่เสร็จเพลงนึงปล่อยมาไม่ถึง 24 ชั่วโมง
ยัง ไม่เสร็จเลย เพิ่งไปอัดมาเมื่อวานเลยครับผม
ใช่นี่คือครั้งแรกที่เขาร้องสดเลย
ผมเพิ่งได้ฟังด้วย
พี่เติ้ลเพิ่งได้ฟัง
ครับผม
อ๋อ นี่คือเติ้ลเพิ่งได้ฟังเพลงนี้ครั้งแรก
เพิ่ง ได้ฟัง verse พร้อมกับพี่โตเลย
บอกแล้วเนี่ยร้องไม่มีใครรู้หรอกร้องเนื้อถูกมาเมื่อกี้
อันนี้เมื่อกี้มันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันอาจจะมีแบบผิดบางคำสองคำ
ถูกลูก
ไม่มีใครรู้หรอกตอนเนี้ย
อะไรอย่างงี้ ครับผมแต่ถ้าเพลงผมไปเนี่ยคนจะรู้ละ โอ้ยครับผม
แล้วเติ้ลได้ฟังเพลงของ
น่ารัก
First Version นี้เป็นไงบ้างฮะ
รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบ แต่งมาเพื่อน้อง แล้วเรารู้สึกว่ามันแบบ เสียงเนี้ยมันต้องเป็นเสียงน้องที่ร้องเพลงนี้เท่านั้นพี่แอมเขาแบบเลือกมาแล้วว่าเพลงนี้แบบเพื่อ First One
เป็นคู่ที่ chemistry ดีมาก
เขิน
แล้วก็พอร้องเพลงได้เนี่ยมันอย่างที่พี่บอกมันมิติมันเปลี่ยนเลย เพราะว่า
อืม
ร้องประสานด้วยกันได้ร้องเล่นร้อง overlap ร้องได้หมดเลยเนี่ยเฮ้ยพี่ก็เซอร์ไพรส์นะเพราะว่าแบบเฮ้ยเพราะปกติมาคนเดียวก็จะอีกแบบพอมาคู่กันแล้วเขาร้องด้วยกันได้มันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของคู่นี้เลยพี่บอกครับผม
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
จริงนะเพราะเหมือน
วันนี้พิเศษมากๆนะครับวันนี้เราอยู่ที่ Cave Alley แจ้งวัฒนะแคมปัสคอนโดน้องใหม่จาก
น้องอยู่ด้วยกันแบบเยอะแบบร้อง เพลงด้วยกันเยอะ
AssetWise ครับอยู่บนทำเลศักยภาพพหลโยธินหลักสี่แจ้งวัฒนะเชื่อมต่อรถไฟฟ้า3 สายครับ
ค่ะ คือพี่โตพูดจนเซียนอะ คือแบบแท็กมันยาวมากเลยนะแบบโฆษณา
สายสีชมพูสายสีเขียวและสายสีแดงใกล้ม.เกษตรม.ศรีปทุมม.เกริกม.ราชภัฏพระนครและศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะด้วยครับมาพร้อมคอนเซปต์ความสดใสที่พร้อมจะเติมเต็มสีสันสร้าง vibe ที่แตกต่างส่วนกลางโดดเด่น 6 ฟังก์ชัน
อยากแต่งห้องอย่างนี้บ้างอ่ะ
25 กิจกรรมครบทั้ง passive และ Active Lifestyle ครับแวะชมห้องตัวอย่างได้ที่
เริ่มเลยพี่เต้ย <laughs> เอาไฟมาติดหัวเตียงก่อน
sales gallery ของโครงการ Cave Alley ได้ทุกวันนะครับเช่นเดิมนะครับอีกหนึ่งโครงการดีๆจาก
เค อาลี
AssetWise นะครับปีนี้ครบรอบ 20 ปี AssetWise นะครับ ฝากติดตาม AssetWise และติดตาม Piano & I ต่อไปนะครับฝากผลงานหน่อยว่าเราจะได้ติดตามเราจะได้เจอ ผลงานอะไรบ้างของเติ้ลกับ First One ครับ
หลังจาก2เพลงที่ทุกคนเพิ่งได้ยินไปนะครับจริงๆก็
เพลงคู่
คิดว่าEP นี้น่าจะได้เห็นไปแล้วว่าเรามีเพลงคู่ในซีรีส์ EP
11
11
ใช่ครับผม
ใช่อีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงคู่กันและเป็นเพลงคู่กันเลย
ซึ่งยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จครับผมเสร็จแค่ท่อนฮุก <laughs> ครับผม
โอเค โอเคเพราะถ้าเกิดเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้คงได้เล่นแล้วอ๋อยังไม่เสร็จใช่ไหมอ๋อนี่
ใช่ครับผม ยังครับผม
นอกจากเพลงคู่แล้ว
ก็ตอนนี้ก็ทุกคนน่าจะได้ดูผมไม่แน่ใจว่าเขมจิราต้องรอดจะจบหรือยังก็ถ้าจบแล้วก็ฝากไปรับชมกันย้อนหลังได้นะครับผมทาง
ใช่ แล้ว
ไอชี
ใช่ครับแล้วก็
ครับผม
จริงๆมี pilot ของซีรีส์ที่พวกเราสองคนเล่นเป็นนักแสดงหลักอีกเรื่อง
ใช่ครับ
เฮ้ยอยากดูแล้วครับเปิดกล้องเลยครับ
หนึ่ง ใช่ชื่อว่า เมื่อผมอยากเป็น Your Trooper แข่งกับแฟนเก่า
Yes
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 เพราะว่าหลายๆคนน่าจะรอชมมันก็จะบอกว่าเรายินดีด้วยแล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับเติ้ล First One ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ดีใจที่เราได้มาเจอกันได้เจอตั้งแต่
ผม
ก้าวแรกๆในการเดินทางของวงการเลยยินดีด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่โต
ไว้ เฝ้าดูการเติบโตของทั้งคู่เลยนะครับขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่โต หวังว่าสักวันหนึ่งจะมีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตเล่น
โอ้ย
ร้องกับพี่โต
อุ้ย ผมไม่
ผมจะรอนะครับผม
ได้พูดเขาพูดมาเองนะครับอ๋อผมบอกว้าว
ว้าว
ผมอ่านไว้แล้วนะ
ว้าว
ครับผม
อ่านไว้แล้วนะอ่านไว้แล้วมันถ่ายไว้แล้ว
ฮะ
ครับผม
นะครับ
ฮะ
ว้าว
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 อ๋อได้เลยยินดีครับเรา support กันทั้งวงการเลยช่วยกันส่งต่อไปรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆอีกหนึ่งเพลงที่จะร้องในวันนี้ครับ
อืม
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้อยากรู้
ตอนแรกนึกว่าจะจบแล้ว
เพราะว่าเป็นเพลงที่แบบ ความหมายดีมากๆแล้วก็เป็นเพลงที่แบบผมรู้สึกว่าแบบ ที่พี่วีต้นฉบับเขาแบบว่าร้องได้แบบ
อ่าเพลงคุณวี
มันกินใจผมมากๆก็เลยแบบวันนี้ก็เลยแบบอยากมาร้องเพลงนี้ ครับผม
Wanna Be เหรอ อืม เคยเห็นน้องเฟิร์สร้องลงแบบ ต่อต่อ คนเป็นเวอร์ชันคู่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เอ๊ะแต่น้องเหมือนเคยออกร้องออกงานเหมือนกัน
ฉันเองก็คล้ายกับเจ้าหญิงในนิทานอยู่บนหอคอยรอเธอมานาน
ว้าวพี่เตย
ส่วนเธอก็คล้ายกับเจ้าชายในนิยายแต่เธอไม่เคยมองมาที่ฉัน ผ่านมาแรมเดือนอยู่ตรงนี้มาเป็นปีวอนดวงดาวช่วยส่องแสงให้ฉันที Wanna be loved, wanna be seen หัวใจของฉันมันอ่อนล้าเต็มที Wanna be yours, wanna be yours มากไปไหมถ้าฉันขอเธอแบบนี้ I just wanna be loved, wanna be Love, wanna be yours, I wanna be yours. I just wanna be loved. นั่งมองเธอยิ้มแล้วก็ได้แต่เสียใจ ที่เธอยิ้มมันไม่ใช่เพราะฉัน ต่อให้ต้องปีนขึ้นไปสูงสักเท่าไหร ฉันก็ไม่อยู่ในสายตา ผ่านมาแรมเดือนอยู่ตรงนี้มาเป็นปีวอนดวงดาวช่วยส่องแสงให้ฉันที
Wanna be loved, wanna be seen ก็หัวใจของฉันมันอ่อนล้าเต็มที Wanna be yours, wanna be yours มากไปไหมถ้าฉันขอเธอแบบนี้ I just wanna be loved, wanna be loved, wanna be yours, wanna be yours. I just wanna be loved.
ไม่ได้อยากจะเรียกร้องเพียงแค่อยากให้เธอมองยอมหมดแล้วทำทุกอย่างให้เธอรัก
โห smooth มาก
ให้ฉันดีสักแค่ไหนมันก็
พี่โตดีดมันมากเลยอะ
จริง
ความหมายผิดที่ฉันไม่ใช่เจ้าหญิงของเธอ Wanna be loved, wanna be seen.
โอ้โหสุดแบบ เก่งมาก
หัวใจของฉัน
เฟิร์สเก่งมาก
มันอ่อนล้าเต็มที Wanna be yours, wanna be yours. มากไปไหมถ้าฉันขอเธอแบบนี้ I just wanna be loved, wanna be loved. I wanna be yours, I just wanna be yours. I just wanna be yours.
โอ้ พอมาก อืม
I just wanna be yours.
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ ว้าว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 
ขอเสียงปรบมือให้กับเติ้ล First One ครับ
เย้
เก่งมาก
สุดยอด จบแล้วว่า
โอ้ยจบแล้วทุกคน
ไวมากเลย
โอ้
เฮ้ย
สนุกมากเพลินมากโหเพราะมาก
จริง โอ้ยแบบกากเพชรร่วงออกจากหู
จริง
มากๆเออ
นี่ชอบตรงที่พี่โตเขาบอกว่า แบบเพราะพี่โตเขาเป็นแบบศิลปินเป็นนักดนตรีใช่ไหมแล้วเขาแบบชมว่าเป็นนักแสดงน้องน้องสองคนเป็นนักแสดงแล้วพอแบบว่า
ร้องเพลง
ร้องเพลงมีศักยภาพในการร้องประสานร้อง ad-lib นู่นนี่นั่นอะไรกันอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแบบเสียง smooth กลมกลืนมาก
จริง
คือเก่งมากจริง
เนาะคือจริงๆเราสองคนอะก็ได้ดู
น้องร้องเพลง
น้องร้องเพลงอยู่บ่อยๆแล้วก็แบ่บบางทีก็แบบนอกจากแบบดูที่มาทำ
ใช
react เราก็ดูกันเองไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรอย่างนี้ด้วยทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่า
น้องเก่งมาก
น้องเก่งมากแล้วก็มีพัฒนาการของตัวเองอยู่ในทุกๆวันแหละแล้วก็มีเทคนิคอะไรต่างๆมากมายในการ
จริง จริงแพรวพราวในการร้องอะไรอย่างเงี้ย่
ใช แล้วมันทำให้คนฟังอย่างพวกเรารู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ใหม่ๆแบบมีอะไรใหม่ๆให้เรารู้สึกแบบว้าวตามน้องไปด้วยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริง
การเลือกหยิบเพลงมาร้องหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนาะคือรู้สึกว่าแบบดีมาก
ดีมาก
ทำให้แบบติดฝนติดโอคือเพลิดเพลินใจแน่นอน
ที่คัดหนังสือ
ทั้งแบบร้องเพลงต่างๆคือแบบโหยเต็มไปหมดแล้วก็คนที่โดนน้องๆตกจากเพลงก็คือเยอะมากๆก็คือที่ท่านหนังสืออย่างที่พี่เต้ยว่าคือบางคนอาจจะไม่ได้แบบดูซีรีส์น้องแต่แบบน้องไวรัลจากการร้องเพลงนั้นตอน
เนาะ จริง การร้องเพลง
busking แล้วจนแบบ ออกไปอัดให้มันแบบคนสามารถ
จริงจัง
ฟังวนได้โดยที่ไม่ได้แบบมีเสียงกรีดวีดไว้มาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ
ใช่ แล้วก็เลย
โหยสุดยอดมากจริงๆอ่ะ
ได้ มองก็เลยได้ตามไปรู้จักตอนการเล่น่ซีรีส์ของน้องอะไรเงี้ย
ใช จริงซึ่งโหยตกคนมาได้อย่างเยอะเยอะมากๆจริงๆตอนนี้คือเรารู้สึก
ท่วมท้นมาก คือคนรอบตัวก็คือตามหมด
เนาะ ใช่
จริง
คือแบบเพื่อนเราอะไรเงี้ยแบบที่เขาไม่ได้แบบตามทางนี้มานานมากแล้วอยู่ๆก็มาโดนตกอะไรเงี้ย
จริง
ซึ่งมันเกิดจากการตกจาก
จากความสามารถของเขาจากศักยภาพของเขาจริงๆจริงแล้วก็ไม่ move on หลงเสน่ห์ทั้งสองคนมาก
เพลงนะ ใช่ ใช่แล้วแบบทุกคนก็ตามไปดูซีรีส์ต่ออะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรารู้สึกว่า จริง ดีใจกับเด็กๆเนาะ
จริง
จากที่เห็นน้องมานี่คือดูมาตั้งแต่แบบ DMD ใช่ป่ะแล้วก็แบบดูตามมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนแบบซีรีส์น้องได้แบบฉายแล้วก็โหคนติดตามแบบท่วมท้นจริงๆอย่างที่น้องว่าแบบ คงตกใจมากๆอ่ะที่แบบโห
แต่น้องควรค่ามาก
มันมาเร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็หวังว่าสิ่งนี้มันจะอยู่กับน้องไปนานๆใช
เพราะศักยภาพเขาควรค่าแก่การเป็น่ที่
น้องเป็นที่รักเป็นที่แบบชื่นชอบอะไรเงี้ยหวังว่าสักวันหนึ่งทั้งสองคนแบบจะมีคอนเสิร์ตจริงๆแล้วหวังว่าเราสองคนจะมีโอกาสได้แบบ
นิยม ใช่ จริง
ไปร่วมงานนั้นอะไรเงี้ย
จริงทุกคน
อยาก
เนาะ
ให้ความฝันของเด็กๆเป็นจริง
ใช่
ชอบ
อยากไปฟังด้วยหูตัวเองสักครั้งหนึ่ง
จริงแบบเสียงสดๆอยากไปฟังอยากไปเห็นเขาสู้ตากัน
ใช่
มึงสู้ตาเก่งมากคือรู้สึกว่าแบบหนูมองตากันหนูเขินมาลูก
พี่เขิน
เออ อีคนดูอ่ะเขินไม่ไหวแล้วแต่แบบเออแบบสู้ตากันมากเลยชอบแบบ มองเหรอเอามองสิอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือแบบสู้มาสู้กลับอ่ะ
จริง นะ
คือ happy มากเป็นแบบ ปิดท้ายวันนี้ของพวกเราได้อย่างดีที่สุดเลย
จริงทุกคน
เออ happy มากๆเด็กๆเก่งมากจริงๆทุกคน
ครับผมก็เดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย
เออ นี่น้องก็ฝากยูทูบเบอร์ไว้แหละยูทูบเบอร์ไว้
ใช่ นะคะ
ก็รอติดตามกันอาจจะอีกสักพักนึงแหละ แต่ก็หวังว่าจะได้เห็นอย่างแน่นอนแล้วก็สวงสวิตอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
มีเวลาก็รีบไป <laughs> อย่าลืม vlog นะ
วอล์กสวิตเนาะ
นะ หวังว่าแบบจะมีจะเกิด แล้วก็
จริง
เราอยากดูมากอยากทำ
ใช่
มาล้มล้างสอง vlog ที่ผ่านมา ล้มเลยล้มไปเลยลูก
ใช่ เอาให้มันหวานฉ่ำ
แม่พร้อมแล้ว ไปดีกว่าฝันดีแหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย